อ่าสวัสดีนะนะทุกคนนะครับ Shimano นะครับแทนแทน X นะครับทาน X นะครับนะครับ อ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ รหัสหนึ่ง ห้าหนึ่ง เอช จี นะครับ ตัวนี้ส่งงานล้างรอกฟื้นฟูนะครับ ไม่ใช่รีวิวขายนะครับนะครับ ไม่ได้ส่งงานล้างรอกนานแล้วนะครับ ก็ทำให้สักคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้เห็นถือว่ามันเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับนะครับ แล้วก็จะมาอธิบาย อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคนที่หารุ่นนี้ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมได้สอบถามเจ้าของรอกแล้วนะครับ รอกตัวนี้ใช้งานมาประมาณสองเดือนนะครับนะครับ ใช้งานมาประมาณสองเดือนนะครับน้าเจ้าของรอกก็ส่งมาให้ผมเซ็ตจระบีน้ำมันใหม่นะครับ ถอดล้างใหม่นะครับ ใช้งานตกปลาช่อนธรรมดานะครับ ก็เอามาเซ็ตจระบีใหม่เป็นของ iOS นะครับจระบีนะครับ น้ำมันของ iOS นะครับลูกปืนนะครับ ล้างเซตให้ใหม่นะครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับ ลูกปืน หนึ่งตำแหน่งนะครับ ลูกปืนหนึ่งตำแหน่งนะครับ ของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ เป็นบูชพลาสติกนะครับ มันอยู่ที่ประคองเฟืองพิเนียน ลูกใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวล่าง เรียกว่าตัวล่างเนาะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นลูกปืนให้นะครับ ลูกเป็นลูกปืนของ Shimano นะครับ ลูกปืนแท้นะครับ ให้แล้วก็ ล้างเป็นจระบี ไอ โอ เอส ให้ใหม่นะครับ ความสะอาดสะอ้านก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ รอกใช้งานน้อยล้างง่ายสะอาดง่ายแป๊บเดียวนะครับนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะมากมายนะครับ นะครับ แล้วก็ จระบีตัวหนอนนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เป็นของ Shimano นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่จะหาใช้อยู่นะครับ ผมได้แกะแล้วนะครับ ได้แกะได้วิจัยดูแล้วนะครับ ผมจะมาบอกว่า เป็นรอกดีเลยนะครับ น่าใช้นะครับ เอ่อผมถามเจ้าของรอกแล้วนะครับ ซื้อมา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ผม จับมันเนี่ยนะครับ รู้สึกว่า เอ่อมันดู ดูดีดูดูหรูดูแบบเออสมราคาสี่ห้าพันนะครับ คือว่าตรงเนี้ยมันเป็นวัสดุที่ดีหมดเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอลูมิเนียมป่ะผมเรียกชื่อมันไม่ถูกนะ มันมีชื่อเฉพาะของมันนะ แต่ผม แต่ผมเรียกมันไม่ถูกผมจะเรียกว่า เนี่ยนะครับ มันไม่เหมือน เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ มันดีกว่านะครับ ดีกว่า เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ วัสดุนะครับ แล้วก็ ผมว่าดีกว่าคูราโดด้วยนะครับ นะครับ สวยนะครับ เนี่ยดูดิ นะครับ มันจะคล้ายๆพวกคูราโด ไอ อัปเกรดนะ ตัวนี้นะครับ เออเขาว่าลงน้ำเค็มได้นะครับ ก็มัน มันมันมีซีลตรงนี้นะครับ ป้องกันนะครับกันฝุ่นเป็นซีลกันฝุ่นนะครับ ก็กันน้ำกันอะไรธรรมดานิดหน่อยได้นะครับ แล้วก็ชุดนี้มันจะเป็นบูทนะครับ อย่างเงี้ย มันก็เลยลงน้ำเค็มมันก็ไม่มีปัญหานะเป็นบูทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบูทนะครับ เออมันมีบูทติดลูกปืนด้วยนะครับ ใครจะอัพเป็นลูกปืนก็ ทำได้นะครับ จุดนี้นะครับ นี่ นะครับ ที่เขาบอกว่าลงน้ำเค็มได้ก็มันเป็นพลาสติกนี่ไงครับ มันเลยไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครเปลี่ยนเป็นลูกปืนแล้วก็ ไม่รู้นะอยู่ที่เกรดลูกปืนนะครับ ว่าเอาลูกปืนเกรดไหนใส่ให้นะใส่ไปให้นะครับ ใส่ไปนะครับ นะครับทนน้ำเค็มได้ไหมอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ก็ถ้าอัพเป็นลูกปืนก็น่าจะ ไหลลื่นได้ดีนะครับ อันนี้ก็ยังดีแล้วนะครับ นะครับ น่าจะลูกปืน spool สองฝั่งที่มันอยู่ตรงนี้ปรับคอนกับตรงนี้น่าจะน่าจะดีเกรดดีด้วยนะครับ เพราะเขาว่า รอกมันใช้น้ำเค็มได้นะครับ มันน่าจะทนน้ำเค็มได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ เปิดให้ดู นะครับผมแต่ผมดูมันก็เหมือนลูกปืนธรรมดาธรรมดาอะไรนะเนี่ยเห็นไหม ดูนะครับ นะครับ ก็ช่างมันนะครับ อันนี้ อันนี้ค่อย ค่อยไปตกน้ำเค็มแล้วค่อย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 ดูดูอีกทีนะครับ ว่ามันกันได้จริงไหมนะครับ แต่แนะนำไหมผมว่าแนะนำนะห้าพันกว่าบาทนะครับ น้ำหนักรอกมันเบานะครับ มันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ป่ะ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบกรัมนะครับ ไอ เอส แอล เอ็กซ์ นี่มันยังร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะ เดี๋ยว ให้ดูเลย ให้ดูให้ดูที่กล่อง ร้อยเก้าสิบกรัมนะครับ เบรกเยอะด้วยหกกิโลนะครับ ดู เอ แอล เอ็กซ์ นะ เอ แอล เอ็กซ์ ไหนอะนี่ เอ แอล เอ็กซ์ หนึ่งเก้าห้า นะครับ เอ แอล เอ็กซ์ หนักกว่านิดหน่อยเองนะครับ หนักกว่านิดหน่อยห้ากรัม น้ำหนักเบรกก็ drop ลงไปห้ากิโลนะครับ เบรกของ ทาน X แทน X เนี่ยครับมันเป็น คาร์บอนครับ เปิดมาเป็นคาร์บอนสองอันเลยนะครับ แล้วก็ เอ่ออะไรอะแผ่นแผ่นรองมันอะ แป๊บหนึ่ง เนี่ยเอาตัวอย่างให้ดู เนี่ยไอแผ่นรองตรงเนี้ยสองอันเนี้ย เนี่ย อันนี้เป็นของ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ ของ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ มันเป็นเหล็กนะครับ แต่ของตัวเนี้ยเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ ของคูราโดยังเป็นเหล็กอยู่เลยนะครับ จะบอกให้นะครับ คูราโดนะครับยังเป็นเหล็กอยู่เลย ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ ก็คงจะทำเพื่อป้องกันสำหรับน้ำเค็มโดยเฉพาะเลยนะครับ ข้างในนะครับ ตรงนี้มีซีลกันฝุ่นซีลกัน เอ่อน้ำเข้าด้วยนะครับ เดี๋ยวดู เป็นซีลกันฝุ่นนะครับ เนี่ยเนี่ยนะฮะ รหัสศูนย์รหัสหกศูนย์หกศูนย์เนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ยมันอยู่บนลูกปืนกันกลับนะครับ เออ อันเนี้ยชอบนะครับ สตาร์แดกก็สวยด้วยนะ นะครับ เออ อันนี้ผมก็ชอบ นะหรูเลย รวมๆทั้งตัว สวยอะนะครับ เป็นสี สีบอลนะครับ สีบอลเงินนะครับ สีบอลเงินข้างบนจะเป็นสีบอลเทานะครับ เข้มกว่าตรงนี้นะครับ เข้มกว่า น้ำหนักรอกเบาด้วยนะครับ เบาด้วย spool นี่ เม็ดลาหกตำแหน่งนะครับ คิดเหมือนผมไหมมันเหมือนคูราโดไออัปเกรดนะครับ มันเหมือนนะครับ มันเหมือนเลย ลูกปืนกันกลับมันจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ เป็นแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดมาให้ดูก็ได้สปูลเป็นยังไง นี่ เปิดมา ต้องระวังหน่อย <laughs> นี่ มันสามารถเปลี่ยนเป็นลูกปืนได้นะครับนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้จะเอาไปใช้น้ำเค็มอะไรแบบนี้ก็บูพลาสติกเขาก็น่าจะทำมา safe สำหรับไว้ตกน้ำเค็มนะครับมันจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับ นะครับมี O-ring กันตรงปลายแกนด้วยนะครับ ขนาดลูกปืนนะครับห้าสิบเอ็ด สี่นะครับรูในห้ามิลวงนอกสิบเอ็ดมิล ความหนานะครับสี่มิลนะครับเผื่อใครใช้ รุ่นนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนก็ จำเบอร์ไว้นะครับนะครับก็ซื้อมาเปลี่ยนกันเองได้เลยนะครับ ก็อัปเกรดตรงนี้ได้หนึ่งจุดนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วใต้เสามันเป็นลูกปืนอยู่แล้วนะครับเป็นลูกปืนดีอยู่แล้วนะครับใต้เสา สกอร์เปียน ดี ซี ใต้เสายังเป็นพลาสติกเลยนะ <laughs> ผมก็ผมก็งงใส่ สกอร์เปียนก็น่าจะเป็นลูกปืนไปแล้วนะ ลื่นดีนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำมันของ ไอ โอ เอส ไปแล้วนะครับเซตให้ใหม่แล้วนะครับ เซตให้ใหม่แล้ว ก็เดี๋ยวส่งกลับนะครับอะไหล่เก่าก็ จะส่งกลับไปให้ด้วยนะครับ เออลืมบอกไปนะครับ ระบบผ้าเบรกเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องกำลังเบรกเนี่ยไอเบรกแผ่นล่างเนี่ยมันในตัวเนี้ยผมเปิดมามันจะ วงเล็กๆเลยนะครับวงเล็กๆนะครับ ผมอ่านี่มีตัวอย่างอันนี้อันนี้อันนี้ดูนะอันนี้เป็นของ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ ความโตมันอยู่ประมาณนี้นะครับวงนอกนะวงนอกประมาณนี้นะครับยี่สิบกว่ามิลใช่ไหมยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมิลนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันจะอยู่ประมาณสิบกว่าเท่านั้นนะครับประมาณเนี้ยมันจะเล็กประมาณสิบห้าไม่เกินสิบแปดประมาณเนี้ยนะครับ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปดประมาณเนี้ย มันเล็กกว่า มันยังเล็กอยู่ไม่ใช่ผมผมหมายความว่ามันยังเล็กนะครับมันสามารถเปลี่ยนมาให้มันเอาของชิมาโน่คูราโดก็ได้มาใส่นะครับ น้ำหนักเบรกผมว่าขึ้นอีกนะครับขึ้นจากเท่าไหร่ของมัน หกกิโลใช่ไหมอาจจะขึ้นมาหกโลครึ่งเจ็ดโลประมาณนั้นเลยนะครับนะครับถ้าเกิดใครอยากเอาไปเล่น งานหนักนะครับนะครับงานหนักนะครับก็ทำตรงนี้ได้นะแผ่นแผ่นล่างนะครับแผ่นบนที่มันอยู่ในเฟืองไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้วนะครับดีแล้วแผ่นเนี้ยแผ่นที่มันอยู่ข้างล่างเฟืองอ่ะมันยังแผ่นเล็กนะครับแผ่นเล็กอันนี้ของ เอส แอล เอ็กซ์ ยังแผ่นโตกว่าแต่วัสดุมันไม่ใช่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแผ่นแมกกาไลท์ป่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ไอของนั้นมันอยู่ในตัวนี้มันเป็นคาร์บอนนะมันดีกว่านะครับแต่มันแผ่นเล็กมันสามารถผมมองแล้วมันทำได้นะครับมันทำได้ก็เอามาเป็นไกด์นำทางสำหรับใครที่ อยากทำแล้วกันนะครับมันเปลี่ยนได้เอาของคูราโดของอะไรพวกนี้ที่มันความโตมันเท่ากับพวกนี้มาใส่นะน้ำหนักเบรกขึ้นแน่นอนนะครับน้ำหนักเบรกขึ้นแน่นอน นี่ไดแกรมมันนะครับ ลองดูนะครับ ใช้ดีนะผมว่าผมผมแกะวิจัยดูแล้วนะครับ ใช้ดีนะครับ เนี่ยระบบปอกตัวหนอนนะครับลืมบอกไปนะครับมันไม่เหมือนพวกคูราโดพวก เอส แอล เอ็กซ์ นะครับมันจะมันจะสามารถเปิดฝั่ง ฝั่งนี้ได้อีกนะครับ มันสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเติมจระบีหรือว่าล้างทำความสะอาดอะไรพวกนี้ได้นะครับ นะครับลูกปืนตรงนี้เป็นลูกปืนแล้วนะครับส่วนใต้เสาก็เป็นเดือยสลักแบบนี้เพื่อกันเฟือง เวลาตัวหนอนมันติดขัดนะครับเฟืองตัวนี้ก็จะไม่เสียหายนะครับเวลามันบดกับเฟืองใต้ เอ่อเฟืองขับตัวหนอนนะครับเนี่ยเวลามันขบกับตัวนี้ มันจะได้ฟรีได้นะครับมันจะมีล็อกเดือยตรงนี้อยู่มันจะไม่เสียหายคือป้องกันนะครับตรงนี้นะครับ พวกนี้ระบบนี้ก็มีมาหลายรุ่นแล้วนะครับแต่ตรงนี้ผมเห็นตรงนี้ผมว่าเออพัฒนาแล้วนะครับดีเลยนะครับ ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรก็มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งที่ชอบนะครับ เป็นซีลกันฝุ่นนะครับกันน้ำกันอะไรเข้านะครับตรงนี้ชอบนะครับดีตรงนี้มีประโยชน์นะครับ นะครับแล้วก็แล้วก็พวกวัสดุวัสดุของตัวรอกมันเองนะครับดีนะครับเดี๋ยวต่างกับ เอส แอล เอ็กซ์ เยอะแยะเลยนะครับต่างกันเยอะเลยนะครับ นะครับสวยด้วยนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะผมถามเจ้าของรอกที่เขาซื้อมานะครับใช้สองเดือน รอกอย่างดีๆอยู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวส่งงานส่งกลับนะครับตัวนี้นะครับค่าล้างก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับล้าง ไอ โอ เอส นะครับ ใครมีรอกสนใจอยากให้ล้างเปลี่ยนเซ็ตจระบีน้ำมันใหม่ก็ ทักติดต่อข้อความเพจได้เลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ